Here we go.
สวัสดีครับผม วันนี้นะฮะ RESdevCH Channel นะได้ไปงานเปิดตัว Mi A ทู นะครับ แล้วก็ Mi A ทู Lite แล้วก็เซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ Mi แปด นะครับผมที่มาทำการเปิดตัวในประเทศไทยนะฮะโดยมิสเตอร์จอห์นของเราเนี่ยก็ได้มาทำการเปิดตัวนะครับ วันนี้นะครับผมได้ไป hands-on นะฮะเจ้าตัว Mi A ทู Lite นะครับ ตัวนี้เลย ตัวนี้นะฮะสเปคนั้นคล้ายๆนะฮะคล้ายๆกับเจ้าตัว Mi A วัน เลยนะฮะแต่ที่เปลี่ยนไปนั่นก็คือ Design นะครับ นั่นก็คือจอแหว่งนั่นเองนะฮะก็เปลี่ยนขนาดจอให้กว้างขึ้นนะเป็นเป็น สิบแปดต่อเก้า นะครับผมให้ดูกว้างขึ้นนะครับผมส่วน โอ เอส นะฮะก็เป็น Android แปดจุดหนึ่ง นะครับผมที่เป็น Pure Android นะฮะก็เหมือนเท่าที่ผมดูเนี่ยมันเหมือนกับ Mi A วัน เลย แต่การ Design นะครับ เช่นพวกปุ่ม back หรือว่า Recent App อะไรเงี้ยจะไปอยู่บนหน้าจอแล้วนะครับ ก็ตัวเก่าเนี่ยจะอยู่ที่ข้างนอกนะครับผมนอกหน้าจอนะครับผมก็ก็อันนี้ก็คือเป็น Design ครับ ส่วนกล้องนะฮะก็อ่าเป็นกล้องที่ดีขึ้นนะฮะเขาบอกว่าอย่างนั้น แต่ว่าเท่าที่ผมลองดูนะฮะถ้าเปรียบเทียบกับอ่า Mi A วัน นะครับผมผมก็ว่ามันคล้ายๆกันนะแล้วก็ตอนที่ผมลอง test เนี่ยพอผมเข้าไปในหมวดของ Portrait นะฮะมันไม่มีการกลับกล้องมาเป็นข้างหน้า มันให้ใช้ข้างหลังอย่างเดียว อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นแค่เฉพาะเครื่องตัวทดลองหรือเปล่าที่มันไม่ยอมให้ผมนั้นกลับกล้องนะครับผมมาเป็นกล้องหน้านะก็เลยทดสอบให้ดูไม่ได้ว่าการเบลอของกล้องหน้านั้นมันเป็นยังไงนะฮะผมเนี่ยมันก็ปล่อยให้ผมใช้แต่กล้องหลังนะฮะก็ก็ถือว่าอาจจะเป็นความผิดพลาดของระบบก็แล้วกันนะฮะนี่นะฮะ ยู ไอ นะฮะ Clean Clean นะครับผมถ้าเกิดว่าใครซื้อมาก็แนะนำให้ลง Launcher นะครับผมอันนี้ผมได้ทดลองเอาเทียบกับ Mi A วัน ของผมนะครับที่เป็นสีแดงอ่ะตัวนี้มีสีฟ้าด้วย Mi A ทู นะฮะลักษณะกล้องที่เปลี่ยนไปนะครับผมแล้วก็ส่วนของเสาอากาศนะครับผมตัวสีฟ้าเนี่ยเป็น A ทู Lite นะฮะก็จะเป็นพลาสติกเหมือนพลาสติกทั้งหมดนะครับผมมีหน้าจอนะฮะมีลำโพงดูในส่วนของลำโพงนะฮะของ Mi A วัน เนี่ยจะยาวกว่าหน่อยหนึ่งนะฮะส่วนของ A ทู จะสั้นลงนะครับผมแต่อันนี้ผมยังไม่ได้ลองฟังเสียงนะว่าเสียงมันดีขนาดไหนนะครับผมดูรอบๆตัวเครื่องก็โอเคครับจอขอบจอนั้นบางเท่าๆกันเลยเท่าๆกับ เอ วัน นะครับผมส่วนซ้ายขวานะส่วนด้านบนเนี่ยของ A ทู จะบางกว่านะครับผมเพราะว่ามีในส่วนของน็อกหรือว่าตัวจอแหว่งเอง ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็เปิดเนี่ยยังอยู่ที่เดียวกันนะครับผมยังอยู่ที่เดียวกัน ส่วนด้านข้างเป็นที่จิ้มซิมนะฮะอยู่ในตำแหน่งใกล้เคียงกันนะครับผมส่วนตัว A ทู Lite เนี่ยจะสูงกว่านะฮะกล้องของ A ทู Lite เนี่ยจะเหมือนกับ Redmi Note ห้า เลยเท่าที่ผมดูนะครับผมต้องสแกนลายนิ้วมือไว้ที่เดียวกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ